สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็มาออกกำลังกายกัน เพื่อลดความอ้วนนะคะ ซึ่งน้ำหนักเรา พุ่งพรวดขึ้นมากเลย เราก็เลยแบบชวนน้องชายมาออกกำลังกาย ถนนเลียบคันคลองใกล้กับหมู่บ้านของเรานี่เองค่ะ
สมมุติถ้าถ่ายอี้มันก็ แล้วกลับหน้ากล้องจะได้ ก็คือต้องกดหยุดแล้วก็ กด นี่ วันแรกนะคะของการออกกำลังกาย ดูซิว่าจะรอดหรือเปล่า ฮะ ก็ว่าไก่ล่ำก่อ
Halfway point reached.
ไอ้ปู้นน่ะ ขาวๆ ปู้นน่ะ ถ้าเกิดว่า เห็นตอนคืนนี่มีหลอนนะ <laughs> ว้าย ทำไมน้ำข้างบนนี่สกปรกเนี่ย โอ้โห สภาพน้ำ
ซึ่งบรรยากาศสองข้างทางนะคะ มันบรรยากาศดีมากทุกคน แต่วันแรกที่เราวิ่งอะ อากาศไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ เหมือนฝนจะตก แต่มันก็ไม่ตกนะ โชคดีที่มันไม่ตก พอเราวิ่งวิ่งไปทุกคน เราเจอ นี่ บ้านหลังนี้เขามีฟาร์มแกะด้วย นี่ เห็นน้องแกะไหมคะ อยู่ไกลๆ โน่นนะคะ
มีคิงคองเลย
วิ่งกันจนค่ำจนมืดเลยค่ะทุกคน ก็หลังเลิกงานเนาะ มันก็กว่าเราจะมาถึงบ้านก็ 6 โมงค่ะ 6 โมงก็วิ่งไปได้สักพักนึงก็มืดละ แต่ก็ยังดีมีไฟถนนอยู่
<laughs> กล้องสั่น วิ่งเยอะๆ ไป ไปเลย วิ่งเยอะๆ โอ้ย รถมา รถมา อันนี้เราวิ่งยาวๆอยู่นะคะ
เสร็จภารกิจวิ่งสำหรับวันนี้แล้วค่ะ วันนี้ก็ต้องขอตัวเข้าบ้านก่อน และเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปวิ่งกันใหม่ค่ะ
โอ้ถึงบ้านแล้ว โอ้ กับข้าวค่ะเอาอะไรมาผอมฮะต้มเห็ดเผาะฮะน้ำพริกฮะ พริกแมงมันฮะ ผักนึ่งฮะไข่เจียวฮะเอาอะไรมาผอมฮะ ไปกินข้าว Day 2ของการออกกำลังกายค่ะซึ่งวันนี้ น้องชายเราก็ออกมาวิ่งเหมือนเดิมแล้วเราก็มาออกกำลังกายเหมือนเดิมแต่ <laughs> เราปั่นจักรยานค่ะ เมื่อวานหนักเกินปวดข้อเท้า อุปสรรคของการออกกำลังกายของเราก็เหมือนเดิมนะคะก็คือ ฟ้าฝนนะคะไม่ค่อยเป็นใจ มืดตึ๊บเหมือนเดิม ไปค่ะยาวๆไปออกกำลังกายกันยาวๆไปดูซิจะว่า จะออกกำลังกายได้สักกี่วัน โอ้โห <laughs> วิถีคนลดความอ้วนเดย์2หมูสามชั้นทอดที่อร่อยที่สุดในโลก กับน้ำพริกน้ำปู โอ้โห อะไรมาพร้อม โอ้หมูทอดน่ากินมาก ออกกำลังกายวันที่3ค่ะ มา เป็นกำลังใจให้พวกเราชาวน้ำหนักขึ้นด้วยนะคะ น้ำหนักขึ้นเรากำลัง จะลดน้ำหนักอยู่ <laughs> มันจะได้สักกี่วันเนาะ <laughs> เห็นไหม ไป ลุยต่อค่ะวันนี้วันที่3ละ วันนี้เดินมาไกล จากกว่าจากเดิมนะคะ เราจะมาแถวนี้เพราะว่าแถวนี้รถไม่ค่อยเยอะ ทุกทีรถไปทางการไฟฟ้านะปากทางหมู่บ้านเรารถมันเยอะมาก อันนี้เราก็มาเส้นข้างในเลี่ยงเข้ามาอีกเส้นหนึ่ง รถมันก็จะน้อยหน่อย อู้ รังนก อู้ อู้รังนก โอ้ เขาเลี้ยงเหรอ ทั้งนั้นเลย โอ้หลายรังเลย นกอีหยังก็บ่รู้ <laughs> เจออะไรแปลกๆด้วยนะคะ Day 4ค่ะ ซึ่งเราก็ยังคงปั่นไปด้วย <laughs> แล้วก็สลับกับเดินไปด้วยนะคะ วิวตอนเย็นที่นี่สวยงามมากๆเลยค่ะ เราก็ปั่นกับน้องชายกับเราเหมือนเดิม
ในที่สุดแล้ว <laughs> เราก็ออกกำลังกายครบ 5 วันนะคะใน 1 อาทิตย์ ผลปรากฏว่าน้ำหนักเรา ไม่ลงเลย <laughs> น้ำหนักเท่าเดิม ลดมาแค่ขีดเดียวเอง ขึ้นทีละโล ลงทีละขีด แต่ว่ามันก็มีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งนะคะทุกคนก็คือว่ากล้ามเนื้อของเราอะกระชับขึ้นเนาะมันก็ส่งผลดีต่อระบบหัวใจเราด้วยระบบการเผาผลาญอะไรต่างๆภายในร่างกายเราทำให้กล้ามเนื้อเรากระชับถึงแม้ว่าน้ำหนักเราจะไม่ลงก็ตามนะคะ ต้องบอกทุกคนว่านอกจากออกกำลังกายแล้วเนี่ยเราต้องรู้จักการควบคุมอาหารด้วยนะคะใช่การควบคุมอาหารก็เป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่จะทำให้น้ำหนักเราลงเร็ว แต่เราอะไม่ได้ควบคุมอาหารเลยเราออกกำลังกายวิ่งกับเดินกับปั่นจักรยานอย่างเดียวมันก็เลยไม่ค่อยลงไม่เป็นไรค่ะอย่างน้อยก็ทำให้สุขภาพร่างกายเรา แข็งแรงเนาะระบบเผาผลาญเราดีขึ้นนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะกล้ามเนื้อเรากระชับขึ้นแค่นั้นก็โอเคแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะและพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ